สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆทำกิจกรรม แบบฝึกทบทวนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำกันที่แผ่นที่ 1 ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เราจะต้องไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อน ซึ่งอุปกรณ์ในวันนี้นะคะก็คือนี่เลย แบบฝึกทบทวนวิชาคณิตศาสตร์หน้าที่ 1 ค่ะ ดินสอค่ะ ยางลบค่ะ เดี๋ยวคุณครูก้อยนะคะจะให้เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์สักครู่หนึ่งค่ะ เราไปทำกิจกรรมกันเลย
และนี่นะคะเด็กๆค่ะก็คือใบงานที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ด้านบนให้เด็กๆเขียนวันที่นะคะ วันนี้คือวันอังคารค่ะ เขียนเลยนะออ่างค่ะ ไม้หันอากาศค่ะ งองูค่ะ คอควาย สระอา รอเรือค่ะ วันอังคารที่ 9 เดือนพฤศจิกายนนะคะ พ.ศ. 2564 นะคะ คราวนี้เด็กมาดูตรงด้านนี้ค่ะ ด้านนี้จะมีเลข0นะคะ บรรทัดแรกนะคะจะเป็นเลข0ไทยนะคะ ให้เด็กๆเขียนเลข0ถึงเลข9ไทยนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะจะเป็นเลข0อาราบิกนะคะ ให้เด็กเขียนเลข0ถึงเลข9อาราบิกนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มที่0ต่อไปก็คือเลข1ค่ะ1แล้วอะไรคะ2ค่ะ ต่อมาค่ะ เลข3ต่อมาค่ะ เลข4เห็นไหมคะเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าคุณครูจะมีจุดให้เด็กๆเขียนในช่องที่มีจุดนะคะ ต่อมาเลข5 เลข6เลข7เลข8แล้วก็เลข9ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเขียนแค่ช่องที่มีจุดนะคะ ต่อมาค่ะตรงนี้นะคะ ให้เขียนเลขอาราบิกค่ะ เริ่มที่เลข0ต่อมาก็คือเลข1เลข2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9ค่ะ นะคะ ให้เด็กๆเขียนในช่องที่มีจุดนะคะ สามารถเขียนทับจุดไปได้เลยนะคะ คราวนี้นะคะเด็กๆค่ะ เราก็จะมาดูตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะที่ด้านล่างนะคะ จะมีลูกศรให้เด็กทำอะไรเอ่ย ให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะคะ วาง แล้วเราจะทำการขีดเส้นนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูว่าเห็นไหมคะ มีลูกศร ให้เด็กนำไม้บรรทัดนะคะ วางให้ตรงกับหัวลูกศรเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะขีดเส้นใต้แบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาค่ะที่ด้านล่างนะคะ เขียนว่า ทบทวนเลขนะคะ เขียนอาราบิก1ถึง10อีกหนึ่งครั้งนะคะ ทบทวนเลขอาราบิก1ถึง10ให้เด็กทำอะไรเอ่ย ให้เด็กนะคะ เขียนเลข1ถึง10นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าต้องเขียนตรงไหนบ้าง อันนี้เลข1ใช่ไหมคะ เด็กก็เขียนเลข1เลย เขียนในช่องนะคะ ช่องละแค่1ตัวค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองนับดูนะคะว่าในแต่ละเลขเราจะเขียนทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 นะคะ เดี๋ยวในตัวเลขต่อๆไปนะคะ คุณครูก้อยนะ จะพาเด็กๆเขียนเพียงตัวเลขนะคะ ละ2ตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนในตัวอื่นๆให้เด็กๆนะคะ เขียนด้วยตนเองตกลงไหมคะ อันนี้นะคะ คุณครูก้อยเขียนเลข1ให้ดูแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องเขียนทั้งหมดกี่ตัว นั่นก็คือ6ตัวค่ะ ต่อมาเลข2 เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ เลข3ต่อมาค่ะ เลข4เลข5 เลข6เลข7เลข8เลข9แล้วก็เลข10แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ตอนนี้นะคะ คุณครูก้อยเขียนตัวอย่างให้แล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปเติม ตัวที่เหลือด้วยตนเองเด็กทำได้ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปเติมตัวที่เหลือด้วยตนเองอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆคะกิจกรรมที่ทำกับคุณครูก้อยในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะและนี่ค่ะก็คือผลงานของคุณครูก้อยที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วของเด็กๆล่ะคะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยเขียนเรียบร้อยสวยงามเต็มบรรทัดหรือเปล่าคะเมื่อเด็กทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะที่สำคัญเลยอย่าลืมถ่ายภาพและวิดีโอมาฝากคุณครูก้อยและก็คุณครูท่านอื่นบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก้อยต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ